2นะคะ ไตวายเนื่องจากเบาหวานลงไตกำลังฟอกเลือด ฟอกมา2 เดือนแล้วค่ะ อาทิตย์ละ2 ครั้ง ตอนนี้เลิกทานเนื้อสัตว์ และต้มข้าวรวมกับผักบุ้งตำลึง กินน้ำย่านาง หยวกกล้วย ใบเตย และกินยาหมอให้น้อยที่สุด และมีความหวังที่จะดีขึ้น และสามารถเลิกฟอกไตได้ค่ะ
อ้าวก็ทำไปเลยนะ ถูกละเพิ่มอริยศีลไปแล้วก็ปรับอาหารไป นะกายบริหารให้พอเหมาะถอนพิษให้พอเหมาะ ก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูได้นะมีหลายท่านที่ฟื้นฟูได้ส่วนยาที่คุณหมอให้ทานนั้นก็ดูเอาว่า ตอนนั้นน่ะ ยานั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ทานไปนะถ้าทานแล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายเบากายมีกำลังเราก็ทานไปแต่ถ้าทานแล้วมันไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังแสดงว่ามันเป็นโทษนะเราก็ลดละเลิกไปเพราะฉะนั้นต้องดูเอา ยาก็ไม่ใช่มันจะเที่ยง ว่าจะเป็นโทษหรือจะเป็นประโยชน์ ยังไม่แน่ นะเป็นประโยชน์ก็ได้เป็นโทษก็ได้เราไม่ยึดมั่นถือมั่น นะถ้าเป็นประโยชน์เราพร้อมกิน นะพร้อมกินพร้อมอาศัยถ้ามันเป็นโทษเราก็พร้อมลดละเลิก นะต้องดูเอาว่าทานยานั้นตอนนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถ้าถูกกันเป็นประโยชน์ก็ทานเลยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องไม่ทาน นะถ้ามันเป็นโทษก็ ตัดเลยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นว่าต้องทาน นะมันจะ เราไม่ไปยึดว่าต้องทานหรือไปยึดว่าต้องไม่ทานเราพร้อมยึดพร้อมวาง อยู่ที่ประโยชน์หรือโทษคราวนั้นนะอันนี้ต้องพิจารณาประโยชน์หรือโทษในคราวนั้น นะอย่าไปปฏิเสธยาถ้าเป็นประโยชน์ อย่าไปหลงกินยาถ้ามันเป็นโทษ <laughs> นะเพราะงั้นต้องมีปัญญาที่จะตรวจสอบดูที่ความสบายหรือไม่สบายตามที่พระพุทธเจ้าสอนในคิลานสูตรและอุปถากสูตร นะถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแบบนี้เราก็สบายแล้ว อะไรเป็นประโยชน์ก็อาศัยอะไรเป็นโทษก็ละไปนะเราก็จะสบาย นะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงคั่นก่อนกันแล้วกันเตรียมเพลงไว้